กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เรามาลุยกันที่เกม ค็อกเทลนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ ห้าเค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่ก็มาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่นะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ล่าสุดนี้ผู้ชมนะผมทำเกี่ยวกับเกมของสาวคาวบอยไปนะผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคนะครับสาวถ้ำแล้วก็มาสาวคาวบอยซึ่งสองคลิปเนี้ยคือผมได้เต็มๆนะผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลุยกันที่ค็อกเทลไม่รู้จะได้หรือว่าจะอะไรนั่นแหละก็อยู่ที่ดวงเท่านั้นนะผู้ชมนะมาวัดกันไปเลยนะครับผมมา วันนี้มาด้วยงบ ห้าเค นะครับผมเอามาไม่เยอะนะผู้ชมนะเต็มที่ก็ไม่เกิน bet ห้าสิบแล้วกันนะครับเพราะว่า มันต้องเผื่อ <laughs> มันก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าในอนาคตผมอาจจะซื้อ free game ซื้อ free game สองรอบสามรอบอะไรประมาณนี้นะผู้ชมนะ bet ห้าสิบอ่ะแต่มันก็มาไม่ค่อยเยอะหรอกผู้ชมก็ ใจจริงๆก็อยากทำให้มันได้แหละแต่ทุกคลิปเลยนะอยากทำให้มันแบบได้แบบยอดเยอะๆเยอะๆเยอะๆทุกคลิปนะครับผมอาจจะมีแจกให้ทุกคนที่หน้าแฟนเพจอะไรประมาณนี้แต่ครับช่วงนี้ก็มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะอุ้ยซื้อไปเท่าไหร่วะเนี่ย ผมไม่ได้มองด้วยนะ สวยสิบมา โอ้ถ้าสิบมานี่สวยนะเนี่ย โอเค โอเคเลยมาแปดร้อยมา ไม่โอเคว่ะช็อตเนี้ย สวย โอ้ย ตัวถูกจังวะ ตัวมันถูกไปนะทุกคนนะ หนึ่งพันนะตอนเนี้ย ถ้าได้มาก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าไม่ได้นี่ก็คือต้องปล่อยซึมครับผู้ชม โหยเฮ้ยไม่เอาดิ เอาหน่อยลูก สวย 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 โอ้โหแม่งผมขาดทุนนะครับได้มาพันสี่เองแต่ผมซื้อราวๆประมาณ สามพัน กว่าเลยนะน่าจะประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยนะ เนี่ยโอ้โหแม่ง คือไม้แรกไม่ไหวอะผู้ชมผมต้องลดเบ็ดว่ะ มันแบบขาดทุนยับมากครับเมื่อกี้เนี่ยครึ่งนึงยังไม่ได้โอ้หกร้อย ถือว่าได้อยู่นะ bet สามสิบครับผมว่าจะซื้อ bet สามสิบนี่แหละทุกคน ถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกลือไปนะผมก็จะลงนะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมอัดด้วย ผมไม่อยากใช้เยอะนะผู้ชมนะ ซื้อไปสองไม้คือแทบไม่ได้เลยเลยอะ มาเดี๋ยวลองดูมา เบ็ดสามสิบผู้ชม สองพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะผู้ชมนะไป ถ้ามันจะมามันต้องมาแต่ถ้ามันไม่มาเลยมันก็ไม่มานะครับ สวย เอาลายขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้ อะ โอ้โห ขัดจังหวะมาก สวย พูดแต่มันแตกตัวถูกเกินไปเหรอทุกคนแม่งคือผมไม่ได้ต่อช่วงเลยนะผู้ชมนะ ตอนเนี้ยคือช่วงที่จะต่อแม่งไม่มีว่ะ น้อยมากครับผู้ชม ซื้อมาไม้สองไม้ขาดทุนยับครับตอนนี้ เหลืออีกสี่รอบครับตอนนี้ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะผู้ชมนะ โอ้โหคูณสามสิบสองแม่งแต่ตัวแตกโคตรน้อยผู้ชม โอ้สองพันผู้ชม โอ้แต่ตัวแตกมันน้อยผู้ชมเมื่อกี้คูณสามสิบสี่เลยนะช็อตนั้นนะถ้าเกิดแบบตัวใหญ่ๆแพงๆมาคือไม้เดียวผมคุ้มเลยอะ โอ้เสียดายครับผู้ชม สองพันเหลืออีกสามรอบ ดูว่าจะมีปาฏิหาริย์มั้ย โอ้ถือว่าผมไม่ขาดทุนนะผู้ชมนะถือว่าได้กำไรอยู่นะไม้เนี่ยแต่ได้ไม่เยอะครับ ได้โคตรน้อยสิบกว่าบาทสิบยี่สิบอะ ไหลนอกไปก่อนผู้ชมสิบรอบ จะซื้ออีกไม้หนึ่งนะเป็นไม้สุดท้ายครับอาจจะเป็นไม้สั่งลาก็ว่าได้นะ ในเบ็ดสามสิบของเราก็ถือว่าเกลือไปถ้าเกลือก็ปล่อยมันนะผู้ชมนะตามมีตามเกิดครับ เพราะมันขึ้นอยู่ที่ดวงเราจริงๆนะครับ แต่ละคลิปที่อัดไปนี่อยู่แต่ดวงทั้งนั้น สามร้อยเก้าสิบเก้าเฮ้ยไหลนอก พอได้เรื่องอยู่นะ เอาไปเทอร์โบเลย ไป ไม้สุดท้ายครับเป็นไม้สั่งลาแล้วนะสี่ตัวสิบรอบครับผมมา ได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงครับ เอาใจช่วยหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะครับห้าร้อยผู้ชม คืออย่างที่ผมเรียนไปคือไม้แรกถึงสองไม้เนี่ยก็คือแตกแน่นอนนะครับแต่จะต่างแตกเยอะแตกเบาก็อยู่แต่อยู่ที่อ่า ตัวการจ่ายของของเวมันนะผู้ชมนะ เหลือเก้ารอบครับ อือหือ หมุนสิบโอ้ พันหกครับผู้ชมเหลืออีกเจ็ดรอบนะตอนนี้คือยังได้เสียวอยู่นะ <laughs> ยังได้เสียวอยู่คือผมไม่ขออะไรแล้วคลิปนี้ก็คือขอทุนคืนพอนะ ดูซิจะได้ไหม ถ้าได้นี่ผมถือว่าดีอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็คือ ปล่อยไปเลยครับ ตับ ตับแม่งกูขาดทุนอีกแล้วอ๋อหวยได้ไม้ขาดทุนตอนนี้ผมขาดทุนอยู่สองพันผู้ชมแม่ง ไปเทอร์โบเลย วัดใจไปผู้ชมสามสิบรอบ มาดูว่าจะได้ป่ะนะ เต็มที่ไหลนอกแม่งผมได้อยู่ที่ประมาณแค่หกร้อยนะครับวันนี้ก็คือไหลนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สามร้อย คือไหลนอกที่ผมขอได้เอ้าของฟรีครับมาเบ็ดสามสิบพอได้นะ ของฟรีนะ อุ้ยผมอยากได้แก้วอะแก้วค็อกเทลอะแก้วเขียวอะโอ้โห เต็มเลยอะ ผมขอให้ทุนคืนพอนะไม้เนี่ยผมไม่ได้อะไรมากเลยครับ อืม กูน้อยอย่างวะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับผู้ชมเหลือห้ารอบนะ โอ้โหแม่งผมขาดอีกแปดร้อยว่ะผมก็จะไปให้มันครบสามสิบรอบนี่แหละ หมดสามสิบรอบก็ดูนะผมจะขาดทุนเท่าไหร่นะครับภายในแปดนาทีนะตอนนี้ โหย เอาอีกสามสิบรอบไปเลยลูก ดูซิเผื่อมี scatter ให้อีกนะทุกคนนะผมก็ยังหวังลึกๆนะถ้าได้มาก็คุ้มอะ ได้มาก็คุ้มแหละมาดิโอ้สองพันสองมา โอ้ได้กำไรพันสองเลยนะ มา โอ้ยไม่ดันแล้วไม่ดันแล้วไม่ดันแล้วได้กำไรสองพันสามแล้วผู้ชมนะแค่นี้ก็คือพอแล้วนะ <laughs> คือไม่ได้เอาแล้วผู้ชม โอ้เกือบตายนะครับแต่มาได้อยู่ผู้ชม โอ้สองพันสี่ครับ ผมก็ไม่ดันต่อแล้วนะ คือจะไม่เอาแล้ว ยังไงก็คือไม่ดันแน่นอนนะครับผู้ชมนะ เป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับ ว่ากำไรแค่พันสามนะครับสำหรับช่องของลบสองร้อยคิว คลิปนี้นั่นเองนะครับผม เกือบตาย <laughs> ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ ผมจัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เราก็ไม่แนะนำให้เด็กๆได้หนูได้คนเล่นตามหรือ แล้วไว้เจอกันครับ